มาเด้อ มากิน โรตีนำกัน ว่าไหม
บ่ครับ
มากินโรตีนำกันครับ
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 คิดว่าน่าจะอร่อยไหม
อร่อยมากเลยอร่อยครับ
อร่อยครับ
ใช่ไหม
ไหน
ไหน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 ลองแกะดูสักอันสิ แกะดูหน่อยแกะดูหน่อยแกะดูหน่อย น่าไอ้น่ากินไหม
นี่คือโรตี ครับ
ว้าวหอมกรุบเลยทุกคน พุ่นนะ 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 พุ่นนะโอ้ เอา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  กินให้อร่อยอร่อยลูกอ่ะกิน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 
ของแซ่บต้องกินครับ
ของแซ่บมันต้องกินตอนร้อน ใช่ไหม
ครับ
อืมเฮ้ย เสียงอะไรแป๊บๆเมื่อกี้เสียงฟ้าเหรอ
โทรศัพท์ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่อยู่หน้าประตูนู่น โอ้ยกินให้อร่อยอร่อยหน่อยสิโอ้โหใบกินเป็นตะแซ่บแต่ใบโอ้ย เนี่ยนอนมากใบกินนะโอ้โห กินหน้าอร่อยอร่อยมากเอา เสียงฝนก็มาแล้วทุกคนเอ้ย อ่าตัว
เหลือ
ใบไม่กินเป็นตะแซ่บนี่เอากันไหม <laughs> ต่างกันกินเป็นตะแซ่บก็เดี๋ยวเออเอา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  ใส่เข้าไปลูกใส่เข้าไป เออมันเต็มปากบุรุย <laughs> มะลิน้อยก็อยากด้วยโอ้โห นะ แซ่บๆ